โรงเรียนวัดนันทาราม มีอาคารเรียน4หลัง หลังที่ 1 อาคารนันทาราม ประกอบด้วย ห้องสำนักงาน ห้องผู้อำนวยการ ห้องรองผู้อำนวยการ ห้องสมุด ห้องพยาบาล ห้องวิทยาศาสตร์ ห้องดนตรีสากล ห้องดนตรีพื้นเมือง และห้องประชุม หลังที่ 2 อาคารนันทารัตน์ ประกอบด้วย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ห้องเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ห้องคอมพิวเตอร์ และห้องแสดงผลงานทางวิชาการ หลังที่ 3 อาคารนันทารม ประกอบด้วย ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หลังที่ 4 อาคารนันทราช ประกอบด้วย ห้องเรียนชั้นอนุบาล 1 และห้องเรียนชั้นอนุบาล 2 นอกจากอาคารเรียนแล้ว เรามีอาคารประกอบ สนามเด็กเล่น สนามกีฬา และพื้นที่ฝึกงานอาชีพ อาคารอเนกประสงค์ ซึ่งจัดทำขึ้นเพื่อเป็นห้องประชุมนักเรียน และจัดกิจกรรมวันสำคัญ มีห้องพละศึกษา ห้องศิลปะ ห้องเก็บเครื่องมือการเกษตร ห้องสุขาครู ห้องสุขานักเรียนหญิง ห้องสุขานักเรียนชาย ห้องสุขาชั้นอนุบาล ลานอเนกประสงค์ โรงฝึกงาน โรงเพาะเห็ด เรือนเพาะชำ สนามเด็กเล่น สนามฟุตบอล สนามบาสเกตบอล สนามวอลเลย์บอล สนามตะกร้อ สนามกีฬาพื้นบ้าน สนามเปตอง โต๊ะเทเบิลเทนนิส นอกจากนั้นยังมีบ้านพักครู1หลัง และบ้านพักภารโรง1หลัง การพัฒนาการศึกษา เราเน้นงานวิชาการเป็นหลัก โรงเรียนวัดนันทาราม จัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 จัดการเรียนการสอน สาระการเรียนรู้พื้นฐาน 8 สาระหลัก ประถมศึกษา จัดสาระเพิ่มเติมวิชาคอมพิวเตอร์ ระดับมัธยมศึกษา จัดสาระเพิ่มเติมวิชาภาษาไทย คอมพิวเตอร์ ภาษาอังกฤษ จริยธรรม และประวัติศาสตร์ จัดการประเมินผลปลายปีในระดับประถมศึกษา จัดการประเมินผลปลายภาคในระดับมัธยมศึกษา นอกจากสาระการเรียนรู้พื้นฐาน และสาระเพิ่มเติมแล้ว เรายังจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และจัดกิจกรรมพัฒนาสังคมให้ผู้เรียนอีกด้วย นอกจากการจัดการเรียนการสอนแล้ว เรายังมุ่งมั่นที่จะจัดกิจกรรมเพื่อฝึกให้ผู้เรียนได้อนุรักษ์วัฒนธรรม ได้ฝึกระเบียบวินัย ได้ออกกำลังกาย และรักษาประเพณีอันดีงาม เป็นพลเมืองดีของสังคม